Shake that.
อ่าโอเค <coughs> ต่อใน part สอง ตอนนี้รู้สึกว่ากูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เฮ้ย กำไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลย แล้วใครคล้องหนาวะ คอมเอา นี่มันผิดเวลาอะไรวะ โอเค แม่งไม่อยู่ตายแล้ว It's time for more โอเคไม่มีอะไร ดวงตาที่สาม ดวงตาที่สาม ปัตเตอร์ออย ก่อนที่เราเล่นเกมนี้ ขั้นตอนแรกคือ กดซูม โอเค บ้านใหญ่โตมโหระทึก มาปุ๊บก็ต้องรีบเปิดไฟก่อน หลับตาช่างแม่ง โอเครู้แล้วใครแฟบปะ เนี่ยน้ำแฟบปะเนี่ย ไลท์สนอยนะหมอ เดี๋ยวรู้ดิ อืม เอ๊ะเป็นสิ่งที่ดีอะไรชิงมิงกับลังเกน ผ้าพันคอสวยขอได้ไหมเนี่ย ผูกคอตายเออ ไฟดับ ต้องสปอนแถวล่างแน่เลย จับตาดูหญิงที่ร้องไห้เอาไว้นะครับ เอ๊ะ You have further evidence sometime ตาเดียวกำ But fire. Yes, it is sleep to this wine here is the of my wife. ฮะ เริ่มงงละ เปิดบนดีกว่าข้างล่างช่างแม่ง สัตว์ เป็นห้องที่น่าสยดสยองที่สุดเลย นั่นไง ช่วงนี้อ๋อกดผิด อืม แม่งกันไว้ก่อนเผื่อนั้น เผื่อแม่งเราต้องหนีอะไรเนี่ย But for her หลับไหม
Where?
เฮ้ยชั้นล่างออยอย่างนั้น สัตว์
Stay where you
นี่เลยแบบ
Wait.
เก็บแม่ง ครั้งแรกที่เจอไอ้สัตว์ โอเค เปิดให้มันครบทุกดวงแม่งเลย วันนี้ลองปิดเสียงดังไว้ทราบ
It knows where you are.
แล้วดีที่ท่านแอบอะไรไม่รู้ อืม ปัก อื
Die.
มอืมใช่ไหมมีบอล
Right then, wait, die.
ตอนนี้เสียงโทรศัพท์ เหมือนมีคนโทรมานะครับ movement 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 อ่ะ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 เออปล่อยละ ไม่ยุ่ง ก็ได้วะ
Just when I thought of it, it came in.
เปิด ที่ห้องก็ได้ ไม่ง้อ เร็ว นาฬิกาเออ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งดิ เฮ้ย
Wait.
หน้าต่าง
Hey!
Yo, what's up, man? Behind you. โอเค เช้าแล้ว คลิปนี้ขอจบก่อนนะครับ นี่ไม่มีคนโทรมาว่ะ เออ